สวัสดีครับเก็บครับ มาพอกันอีกแล้วมื้อนี้ ในเวลา ในเวลาเท่าไหร่ล่ะ ในเวลาสามโมงเช้าเก้านาฬิกาเหมือนเดิมมื้อนี้มาหว่านปุ๋ยเมื่อวานมาตัดหญ้ามื้อนี้ทั้งหว่านทั้งตัดบ่ทันได้แล้วอยู่พี่น้อง พู้นพ่อให้พ่อ พ่อกำลังหว่านปุ๋ยอยู่ อืม กำลังหว่านปุ๋ยอยู่ เล็กน้อยก็ลงไปหว่านช่วยกัน หว่านผู้เดียวบ่แล้วง่ายเดะแล้วหลายหนึ่ง หว่านช่วยกันสองคนคราวเดียวอะ มือสั่นก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องห่ากล้องมันสั่น เดี๋ยวจั่งสิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยเรื่อยเด้อพี่น้อง คือเก่าหั้นล่ะบ่มีคนถ่ายให้ก็ต้องมาถ่ายเอง ถ่ายเอาแต่พอหว่านนั่นซะก่อน เดี๋ยวใกล้สิแล้วฮอดไสเดี๋ยวอัปเดตให้เบิ่งใหม่ ใส่ปุ๋ยเราก็แล้วพี่น้อง แต่ว่าสิได้ตัดอีกอยู่ ตัดบ่ทันเบิด จักสิตัดจักไร่แหล้ว เออพู้นเห็นบ่พี่น้อง แนมเบิ่งเทิงฟ้าพู้น มันครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาล่ะ พู้น เห็นบ่ มืดตึ๊บเลยทางพู้น มืดขนาด รับรองว่าจั่งใดก็ตกคักนี่ อย่าว่าสิตกโดนตกเร็วตกช้าบ่เท่านั้นล่ะ พู้น พ่อใหญ่อยู่ลุ่มลุ่มพู้นเห็นบ่พู้น <laughs> เห็นแต่อั่นเงามอบมอบอยู่พู้น เอาลงไปอัดคันแท้คันแท้รั่วบ่มีน้ำพอเม็ดเลย อ้าวเดี๋ยวอัปเดตให้เบิ่งอีกเรื่อยเรื่อยพี่น้อง ตอนนี้เวลา เวลาห้าโมง เหลืออีกนาทีหนึ่งห้าโมง เดี๋ยวจั่งมาอัปเดตให้เบิ่งอีกเทื่อพี่น้อง บ่มีคนถ่ายให้เนาะ ก็ บ่ได้ถ่ายเห็นตอนเฮ็ดแหล้ว ถ่ายแต่พ่ออั่นที่เฮ็ด พักเที่ยงกินข้าวพี่น้อง <coughs> เบิ่งต้มไก่ ต้มไก่กินข้าวเที่ยง พี่น้องเคยกินบ่ไก่เบิดโตเนี่ย ไฟบ่ทันได้กะอยู่ ต้มเบิดโตพี่น้องเคยกินอยู่อะ <coughs> ปรุงแล้วเรียบร้อย ถ้ารอชิมได้เลย กินข้าวแล้วพี่น้อง ตอนกินข้าวบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง มาเริ่มงานกันเลยพี่น้อง เพราะว่าเปิดก่อนคือเก่า เดี๋ยวผมก็สิต่อต่อไม้ต่อไป สงสัยเครื่องสิตายแล้วเนาะพี่น้อง สงสัยเครื่องสิพังอีกแล้ว เราจะสิเริ่มตัดพังโลด เออ แบบนี้บ่แล้วง่ายแท้เนี่ย เขาจะซ่อมเครื่อง เครื่องตายอีกแล้วเดี๋ยวอัปเดตให้เบิ่งใหม่พี่น้อง เสร็จภารกิจแล้วพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe เพื่อเป็นแรงใจกันเฮ็ดคลิปใหม่ๆออกมานะครับ <coughs> สำหรับคลิปนี้พอส่ำนี้ก่อนดาพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ บาย